แสนสี่หมื่นห้าพันล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบางสิบสามล้านคน สิบสามล้านห้าแสนคน และก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีกหนึ่งล้านก็รวมแล้วก็สิบสี่ล้านห้าแสนคนแจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้านทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้ เกือบสามสิบล้านคน ก็จะถูกคัดว่าหนึ่งคุณสมบัติครบไหม สอง ซ้ำกับ ผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่าคนพิการหรือเปล่า เหลือเหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่ม ที่คนลงทะเบียนแล้ว นะครับแต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบ Digital Wallet เพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำ การใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นมาได้ไหมได้แต่ไม่แม่นยำ บางคนก็ เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้ บางคน เอาไป จ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ call center หรือเรียก scam เนี่ย
ครับ
เราสามารถใช้เทคนิคจับได้หมดอะ
อืม
แต่ไม่ทำกันเอง
อ่า
ยกตัวอย่างถ้าแบงค์ ดูว่าบัญชีนี้ เป็นบัญชีที่ เอ ที เอ็ม เบิก เอ ที เอ็ม อย่างเดียว
ครับ
ก็ชัดละ ว่าเป็นทั้ง
อืม
มา
ม้าม้า scam กับม้าออนไลน์เหมือนกัน อ้าว บริษัทมือถือ ก็รู้อยู่แล้วว่าซิมเนี่ยโทรออกอย่างเดียวไม่โทรเข้าเลยเนี่ย
อืม
มันก็เป็น call center
ครับ
แต่ว่าธุระไม่ใช่ไง
อ่า
เพราะมันเป็นธุรกิจของผมอะ
ครับ
ผมก็ทำเงินอยู่คุณมายุ่งอะไรกับผม แต่ว่า
ซึ่งน่าซึ่งน่าจะรู้ได้ถ้าพฤติกรรมเหล่านี้
แหม เอ ไอ มันจับได้หมด
ครับ
นะครับวันนี้วันนี้เรายังความร่วมมือของคนไทยยังไม่ค่อยดียกตัวอย่าง ง่ายๆการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ย
อืม
ขายไฟให้ประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ
มันเอาไปทำอะไร ผลิตยาเสพติดขายไทย
กลับวันนี้
ตั้งศูนย์สแกนด้วยสแกน
ที่นู่น
ตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์อยู่ข้างบ้านเรา
อ่า ระบบโทรศัพท์
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นมือถือแล้วก็มีไอ้ ลากสายไฟเบอร์เข้าไปถึงที่เลย มาตั้งศูนย์ call center
ครับ
ตอนหลังมาพอเราสั่งตัด ตัดเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นเอาไอ้ Starlink มาใช้แทน
อืม
นะครับ ตอนนี้ก็เห็นบอกว่าจะย้ายที่ตั้งเพราะเราตัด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 หมดทั้งแม่สอดทั้งอะไรโดนหมด
ครับ
ก็จะย้ายมาแถวสังขะ
อ๋อ
ถ้าย้ายมาเมื่อไหร่ก็
เจอ
บุกจับเลย
<laughs>
บุกจับก่อนแล้วค่อยขอโทษทีหลัง
ครับ
ขออนุญาตนะเข้าไปจับแล้ว
เออ
ข้ามแดนไปหน่อย
รู้สึกว่าคุณ
อันนี้คือ
เรื่องเรื่อง
คือปราบก่อน
เรื่องเศรษฐกิจใต้ดินรู้สึกคุณ
ปราบก่อน
ต้องปราบฮะมันไม่ปราบไม่ได้หรอก
อ่า
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยคนมันคนไทยเราถูกหลอกเยอะแต่เมื่อกี้นี้เล่าให้ฟังเรื่องว่าเด็กไปเล่นพนันออนไลน์เยอะ
ครับ
แต่สมมุติว่าถ้าทำให้มันต่อไปเนี่ยระบบระบบเราดีขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ digital wallet เนี่ยเรามี digital ไอ ดี เกิดขึ้นละ
อ่ามีไอดี
มี ไอ ดี เกิดขึ้นละแล้วเรามีเรื่องของ biometric ของคนมากขึ้นเนี่ย เราก็สามารถจะรู้เลยว่าตอนนี้ใครกำลัง
ทำอะไร
เข้ามาเล่นอยู่
อ่ารู้ตัวรู้ตัวตนเลย
ถ้า ใช่ ถ้ารู้ตัวตนเลย
ครับ
เพราะนั้นมันสามารถที่จะ ไม่ให้คนที่
ครับ
อายุไม่ถึงเล่นได้
อืมอืม
มันสามารถคืออย่างน้อยๆเนี่ย วันนี้ถ้าแอบทำเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้ตังค์ รัฐไม่ได้ตังค์
ครับ
แต่ประชาชนเสียเปรียบทุกอย่าง
อืมอืม
ต้องคิดว่าแล้วเราจะทำอะไรเราห้ามมันได้ไหม
แล้วแล้วข้อมูลคุณทักษิณรู้มากนะรู้แบบละเอียดเลยนะเงินออกต่างประเทศเท่าไหร่ตรงใครได้ตังค์นี่สตชเขารู้ไหมฮะ
นี่
ข้อมูลเนี้ยข้อมูลเนี้ย
พี่วี ผมคุยกับท่านท่านรู้ไหมกระทั่งชื่อตัวย่อผมตกใจเลย
อะไรที่ไม่หวยเหรอที่หวยเหรอ
ตัวย่อ
ตัวย่อเหรอฮะ
นายตำรวจท่านยังรู้เลย
จริงเหรอฮะ
คือ เอางี้ดีกว่านี่ วันนี้การสู้รบในพม่า
ใช่ครับ
ถูก อุดหนุนเงินโดยไทยโดยไม่รู้ตัว
เอา
ก็ยาเสพติด แล้วก็ call center แล้วมาซื้ออะไรไหม ซื้อปืนสวัสดิการ
อ๋อที่หายหายปืนหายไปเนี่ย
ที่ปืนสวัสดิการ ซื้อ ออกปสามแต่ไม่ออกปสี่
ครับ
สวัสดิการจากหน่วยงานรัฐที่ไหนล่ะ
เข้าใจไหมฮะ คือปสี่นี่หมายความว่าขึ้นทะเบียนปืนเป็นชื่อตัวเอง
อ่า
ปสามนี่เป็นใบอนุญาตให้ไปซื้อเฉยๆซื้อ